โปรดแจ้งสายตรวจ1213โปรดแจ้งสายตรวจ1213เนื่องจากมี แจ้งจากระบบ I love you Police I love you แจ้งเหตุ200แจ้งเหตุ200ที่รพบางโพขอสายตรวจ12131ตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยเปลี่ยน
รุ่นจำนวน 4-5 คน ที่20ภายในรพ ขอชุดขึ้นเร็วขอเจ็บชุดขึ้นเร็วเปลี่ยน
ผู้แจ้ง1231ผู้แจ้ง1231เหตุ200รพบางโพ ขอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยเปลี่ยน
ตะปู1231ทราบขอ25ตรวจสอบ
ไหนวะไหนวะ ไหนวะ
231 ว10พบผู้ก่อเหตุ 200 มีอาวุธไม้จำนวน 5 ถึง 6 นายเป็นชายจันดำ
9 7ชุดกำลังเคลื่อนที่เร็ว จัดชุดควบคุมฝูงชนขนาดเล็กเปลี่ยน
ทราบ ปูนรับแจ้งจากตะปูน1231ขอสนับสนุนชุดเคลื่อนที่เร็ว พร้อม อุปกรณ์ จัดกำลังเป็นคผชุดเล็กที่รพบางโพเวลานี้เปลี่ยนเบื้องต้นผู้ก่อเหตุ 5-6 คน 5-6 คน มีไม้เป็นอาวุธเปลี่ยน
เขต200รพบางโพขณะนี้ว20ผู้ต้องหาไว้ได้แล้วเปลี่ยนขอรถนอนสนับสนุนด้วยเปลี่ยน
ในเขต200รพบางโพปูน20ขอกำลังไว้10ผู้ต้องหา เรียบร้อยขอรถนอสนับสนุนนำว25สนเวลานี้เปลี่ยน
ทราบ25เวลานี้เปลี่ยน